ไทยลีกเขาก็กำหนดวันแล้วก็เวลาการแข่งขันนัดเปิดสนามของฤดูกาล 2024-2025 ออกมาแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด แต่ว่าสมาคมก็ยืนยันว่ามีการถ่ายทอดสดแน่นอนค่ะ
ครับ
ก็เริ่มกันตั้งแต่วันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมเลยค่ะ เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะทรูแบงค็อกพบกับพีทีประจวบที่สนามทรูสเตเดียมค่ะ
ครับ
แล้วก็วันเสาร์ที่ 10 สิงหาคมค่ะ 6 โมงครึ่งสุโขทัย FC ค่ะ พบกับ BG ปทุมยูไนเต็ดค่ะ ที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมค่ะ 1 ทุ่มระยอง FC ค่ะ พบกับการท่าเรือ FC ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองค่ะ ส่วนเวลา 2 ทุ่มค่ะ หนองบัวพิชยะค่ะ พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามพิชยะสเตเดียมค่ะ แล้วก็วันอาทิตย์ที่ 11 สิงหาคมค่ะ เวลา 6 โมงเย็นค่ะ ราชบุรีพบกับนครปฐมยูไนเต็ดค่ะ ที่สนามดราก้อนโซลาปาร์คค่ะ 6 โมงครึ่งค่ะลำพูนวอริเออร์ค่ะ พบกับอุทัยธานี FC ที่สนามลำพูนสเตเดียม แล้วก็ 1 ทุ่มค่ะ นครราชสีมามาสด้า FC ค่ะ พบกับเมืองทองยูไนเต็ดที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ส่วนวันจันทร์ที่ 12 สิงหาค่ะ 1 ทุ่มตรง สิงห์เชียงรายก็พบกับขอนแก่นยูไนเต็ดค่ะ ที่สนามสิงห์เชียงรายสเตเดียมค่ะ
เมื่อกี้น้องเตยบอกมาว่าเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดยังไม่ได้มีความคืบหน้าเดี๋ยววันพุธหน้า
ค่ะ
FA
ค่ะ
Thailand Award นะครับจะมีการจัดเรียกว่าจากทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเรื่องของประตูยอดเยี่ยมเรื่องของนักกีฬายอดเยี่ยมต่างๆจะมีการแจกรางวัลจากสมาคมกีฬาฟุตบอลให้กับคนฟุตบอลนะครับเดี๋ยวผมเองเดี๋ยวไปหมายจะไปสอบถามเรื่องนี้มาด้วยเพราะว่ามันพลิกไปพลิกมา
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยว True นะครับเดี๋ยว AIS
อืม
เดี๋ยว True สุดท้ายเดี๋ยวเหมือนไม่มี
อืม
คนจะมาถือลิขสิทธิ์หรือบางทีมีข่าวบอกมาดามแป้งอาจจะควักเงินจ่ายเองหรือเปล่า200
ค่ะ
ล้าน
อืม
นะครับผมก็เราก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายจะจบยังไงเดี๋ยวพุธหน้าเดี๋ยวคงไปเจอมาดามแป้งแล้วจะสอบถามให้แล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐSport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน